ครับสวัสดีสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ ช่องคนค้นเลขนะครับ by แอดกุ้งนะครับวันนี้นะครับผมมี สูตร2ตัวล่างตรงโต๊ดที่เดินเข้ามาแล้ว3งวดนะครับ นะฮะเดินเข้ามาแล้ว3งวดนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วให้81นะครับสูตรนี้งวด ก่อนนู้นให้56ตรงๆนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่างวดนี้นะครับเป็นงวด ที่4นะครับ งวดที่4นะครับงวดก่อนนู้นให้50นะครับงวดก่อนนู้นเลยนะครับให้50นะครับเดินมาแล้ว3งวดนะครับที่เข้านะครับและงวดนี้เป็นงวดที่4นะครับก็เรามาดูกันเลยนะครับว่า สำหรับสูตรนี้ จะได้อะไรบ้างนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับ สูตร2ตัวล่าง15ชุดตรงโต๊ดนะครับใช้10บนนะครับบวกหน่วยบนนะครับบวกรหัส นี่ครับ0 1 2 3 2 1นะครับ นะฮะ10บนบวกหน่วยบนนะครับ นี่ครับ วันนี้เรามาประจำการกันนอกสถานที่เนาะ ขากล้องก็ไม่ได้เอามานะครับวันนี้ ตัวจับกล้องก็ไม่ได้เอามานะครับวันนี้เอาสดๆกันเลยฮะสดๆกันเลยครับ ก็ นะครับ10บนนะครับคือ7นะครับหน่วยบนคือ2นะฮะ บวกกัน7บวก2ได้9นะครับ9นำมาบวกรหัสนะครับ9บวก0ได้9นะครับ9บวก1ได้0 0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8นะครับก็ เลขจะได้มาทั้งตรงและโต๊ดนะครับไม่ปักหลักนะฮะในสูตร2ตัวล่าง ตรงโต๊ดสูตรนี้นะครับก็ ถ้ามีเลขโดนใจก็พิจารณา ไปกลับ กันด้วยนะครับเผื่อสมาชิกมี เด่น นะครับเด่น แม่นๆนะครับเด่นแม่นๆเด่นหลักแม่นๆนะครับเด่นหลักหน่วยเด่นหลักสิบแม่นๆก็ลองจับดูนะครับเผื่อมีเลข ชุดนี้ติดไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ใกล้แล้วนะครับผมยังไม่ได้ลง ส่วนของบนเลยนะครับผมลงแต่ส่วนของล่างนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับว่า ผมเองผมจะพยายามทำ2ตัวนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ3ตัวบนเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะครับ นะฮะก็ไม่เป็นไรครับเพื่อสมาชิกทำได้ครับต้องทำได้นะฮะ ครับมาดูเลยครับ 90 นะครับ 2 5 7 8 นี่คือเด่นล่างในงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับ มาดูครับ จับแล้วจะได้15ชุดตรงโต๊ดนะครับไม่รวมชุดเบิ้ลนะครับไม่รวมชุดเบิ้ลนะฮะ เบิ้ลก็จะมี 99 00 22 55 77 88 นะครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะฮะอย่าลืมนะฮะ วันอาทิตย์นะครับ โอกาสเบิ้ลก็มีนะครับโอกาสเบิ้ลก็มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลอยู่ก็มีนะครับก็พิจารณา ลงทุนก็ ระวังเบิ้ลด้วยนะครับระวังเบิ้ลด้วยนะครับ ก็ได้เท่านี้ครับ แถวแรกนะครับ90 92 95 97 98นะครับ แถวที่2นะครับ02 05 07 0 02 05 07 08 25นะครับ แถวที่3นะครับ27 28 57 58 78ครับมีเลขตรงไหนที่ คุ้นๆไหมครับ นะฮะ สูตรนี้เราติดเลขดังด้วยนะครับนี่ฮะ จะมาไหมครับ นี่ครับ58เลขดังครับ นะฮะผมว่าถ้าไม่ใช่ลอตเตอรี่เนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ โดนตัดครึ่งนะครับโดนตัดครึ่งนะฮะผมว่าเลขนี้โดนตัดครึ่งแน่นอนนะครับ นะฮะของเป็นขอรบกวนเอ่ยชื่อครับของท่านอาจารย์สอเมืองชัยนะครับท่าน แม่นมาก ครับมาต่อครับ ก็ นะครับขอเอ่ยชื่อท่านอาจารย์สอเมืองชัยครับท่านก็เป็น กูรูนะครับในสายของเลขของลอตเตอรี่นะครับ นะฮะที่ แม่นคนหนึ่งเลยนะครับแม่นคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ งวดที่แล้วท่านให้18นะครับ วันนี้ท่านมาให้58นะครับ ดังเปรี้ยงป้างครับตอนนี้นะฮะแต่ท่านเก่งจริงครับผมใช้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้ผมใช้ เลขของท่านมาตัดเลขของผมเหมือนกันนะครับ นะฮะ ใช้วิธีการของท่านมาตัดเลขของผมเหมือนกันนะครับก็ เราก็ไม่เคยพูดคุยกันนะครับแต่ว่า ก็เวลาดูคลิปของท่านแล้วนะฮะก็รู้สึก ท่าน อธิบายได้ละเอียดนะครับอธิบายละเอียดไม่มีปิดบังเลยครับไม่มีปิดบังทุกเม็ดเลยนะครับก็ นะครับไปชนของเลขท่านครับงวดนี้นะครับมีเลขท่านอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็จะออกไม่ออกก็ ค่อยว่ากันนะครับ ก็ไงก็พิจารณาลงทุนนะครับพิจารณาลงทุนนะฮะก็ สูตรขายสูตรมันนะครับสูตรขายสูตรมันนะครับแต่สูตรนี้ติดเลข ดังมาด้วยนะครับติดเลขดังมาด้วยนะครับ ถ้ามี53มาด้วยนี่ นะครับ ไปกันใหญ่เลยครับ นะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่านะครับ58 53 51นี่ดังมากนะครับดังมากนะฮะ นะครับ ในสูตรของผมก็มีนะครับในเลขในชุดนี้นะครับ สูตรที่ผมลงไปในหลักนะครับ นะก็พิจารณาครับ 90 92 95 97 98นะครับ02 05 07 08นะครับ25 27 28 57 58และ78นะครับ เลขเบิ้ลก็มี99 00 22 55 77 88นะครับ ลองพิจารณาลงทุนดูนะครับแล้วก็แคปกันไปนะครับวิธีทำง่ายๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับลองเนี่ย นะครับแคปไปนะครับแคปไปแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับไปใช้ได้เลยนะฮะนี่10บนบวกหน่วยบนนะครับบวก0บวก1บวก2บวก3บวก2บวก1นะครับ ไปใช้ได้เลยนะครับไปใช้ได้เลยนะครับหวังว่าสูตรนี้ยังจะเข้าต่อเป็นงวดที่4นะครับหลังจากที่เข้าดีมา3งวดแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แอดกุ้งนะครับขออนุญาต ลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับมีสูตรใหม่ๆมาลงนะครับหรือว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ เลขกับ ลอตเตอรี่นะครับก็ จะมาลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวว่าหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นบนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวสรุป ล่างและสรุปบนผมไปสรุปใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อสมาชิกจะ ได้ใช้นะครับเป็นแนวทางนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองทุกเวลาร่ำรวยเงินตราทุกนาทีสำหรับวันนี้แอดกุ๊กขออนุญาตลาคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ